ฮะ
พี่หลิว
อะไรนะ
ท่านอนได้ไหม
ไม่รู้ดิ แต่มันมีบางมันต้องเป็นท่าที่แบบว่ามันเป็นอีโมแล้วมันยืนนิ่งไปเลยอะ
ท่านอนไงได้ปะ
กูไม่เคยลองไหมล่ะกูก็บอกไม่รู้ลองดูเดี๋ยวก็ลองเดี๋ยวลองให้
ขอโทษ
sleeping ไอ้ฝั่งนู้นลองเดินมาดิลองเดินดันประตูดิ ลื่นไอ้เหี้ยกูลื่นไอ้ถัดตัวลื่นเลย มาแล้วด้วยไอ้เหี้ยเขาเริ่มไล่เราแล้วด้วย กลับไปดัน <laughs> เหมือนเดิมเดี๋ยวนี้เลย หาท่าดันเดี๋ยวนี้เลยสัตว์แม่งเข้ามาแล้วซวย
ถ้าไม่ไหวกูวิ่งถอยนะ
ทำซองมาเก็บดันประตู เปิดเพลงก่อน เว้ย แล้ว
ถ้าไม่ไหวกูวิ่งถอยนะ
อ๋อมัน stream สองที่เลยนี่หว่า
ไฟไหม้
ได้
<laughs> เขาถีบเว้ย
จ้าฮะ
ไฟไหม้ไฟไหม้ลงมาลงมาไฟไหม้
<laughs> ลุกลุกลุกเต็มเลยเนี่ยลุกตรงประตูเนี่ยตียิงดีๆเฮ้ยเหี้ยเขาตี
เอ้ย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 
เฮ้ยเดินเดินเดิน
ไฟไหม้ไฟไหม้ลงมาไฟไหม้ ไฟไหม้ครับไฟไหม้
โอ้โห สวยปิม
ปาดหนึ่ง
โอ้พี่บางชุบแต่ผู้
โอ้ยเหี้ยกูลงออกจากบ้านกูออกจากบ้านกูปีน
ไม่ใช่ไปไหนไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยไปด้วย
ทีมกูเก็บสองกูไปละ
จ้าฮะ
อุ้ยเหี้ยเต็มบ้านเลยกูไป อุ้ยเหี้ยเต็มบ้านเลยกูไป อุ้ยเหี้ยเต็มบ้านเลยกูไป